สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมขุนสุโขทัยธรรมราชาทรงปฏิบัติราชการสนองพระเดชพระคุณมาด้วยความเรียบร้อยจนกระทั่งเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ จึงทรงลาราชการเพื่อทรงผนวชเป็นเวลาหนึ่งพรรษา การพระราชพิธีทรงผนวชจัดขึ้นณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามโดยมีสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสเป็นพระอุปัชฌาย์ทรงได้รับฉายาว่าประชาธิโป หลังจากนั้นเสด็จประทับจำพรรษาที่วัดบวรนิเวศวิหารตามราชประเพณีประทับที่พระตำหนักปัญญาและพระตำหนักทรงพรตตามลำดับ ความตอนหนึ่งในหนังสือเกิดวังปารุษของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์กล่าวว่า ครั้งนั้นสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงปลื้มพระราชหฤทัยในการทรงผนวชอย่างยิ่ง ย่าเสด็จไปฟังเทศน์กับฟังสวดมนต์เย็นเกือบทุกๆคืน ทรงศึกษาพระธรรมวินัยด้วยเอาพระทัยใส่จนทรงสอบผ่านประโยคนักธรรมชั้นตรีทั้งยังทรงสามารถแต่งเรียงความแก้กระทู้ธรรมหลายเรื่องและมีถึงสามเรื่องที่ได้รับรางวัล เป็นเหตุให้สมเด็จพระมหาสมณเจ้าทรงชวนให้ทรงอยู่ในภิกษุภาวะไปตลอด แต่พระภิกษุสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอทรงปฏิเสธด้วยทรงมีจิตปฏิพัทธ์หม่อมเจ้ารำไพพรรณีพระญาติสนิทมาอยู่ก่อนแล้ว แต่อาจกล่าวได้ว่าการทรงผนวชส่งผลมาจนเสด็จขึ้นครองราชย์นั่นคือความใส่พระราชหฤทัยในพระราชกรณียกิจทางการศาสนาที่มีมาตลอดรัชกาล